ต้องยอมรับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับซึ่งเข้ามาแบบผิดกฎหมายไม่ได้มีการวางจำหน่ายทั่วไปนะครับแต่ทำไมคนยังซื้อได้ โดยเฉพาะเด็กๆคนรุ่นใหม่ แต่คราวนี้เรามาดูว่ารัฐบาลซึ่งถืออำนาจรัฐเนี่ยนะครับจะจัดการกับสิ่งที่ผิดกฎหมายมันทำความเสียหายกับสุขภาพของคนและทำความเสียหายกับเศรษฐกิจของประเทศ สวัสดีครับพบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทำไมให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดการกับบุหรี่ไฟฟ้า เราปูพื้นฐานมา2สัปดาห์แล้วนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นตัวการทำลายทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจ และก็กลายเป็นธุรกิจใต้ดินอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่คราวนี้เรามาดูว่ารัฐบาลซึ่งถืออำนาจรัฐเนี่ยนะครับจะจัดการกับสิ่งที่ผิดกฎหมายและสิ่งที่ทำลายทั้งเศรษฐกิจและก็สุขภาพของคนไทยอย่างไรนะครับต้องไปดูนะครับต้องยอมรับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับซึ่งเข้ามาแบบผิดกฎหมายไม่ได้มีการวางจำหน่ายทั่วไปนะครับแต่ทำไมคนยังซื้อได้ โดยเฉพาะเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกกันเนี่ยครับนั่นก็คือเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยเปิดขายในช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม YouTube Facebook TikTok Line นะครับก็เหมือนกับซื้อง่ายขายคล่องซื้อแล้วสั่งซื้อคนลืมนะไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตลืมพกพาไปก็สามารถสั่งได้นะสั่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องจัดการอย่างไรซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ จะต้องบูรณาการในการจัดการไม่ใช่แค่ว่าสคบอย่างเดียวหรือสสสอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวแต่ป้องบูรณาการทั้งหมดขององค์คาพยพในรัฐบาลครับ กฎหมายเนี่ยจริงๆเนี่ยบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะครับตอนนี้เขาบอกว่าผู้ผลิต จำไว้นะผู้ผลิตเนี่ยถ้าผลิตเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้งเครื่องทั้งยาเนี่ยนะครับ จำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน5เท่าของมูลค่าสินค้าเช่น ไปจับมูลค่าสินค้าได้100ล้านต้องปรับ500ล้าน เนี่ย กฎหมายเรื่องห้ามขายเนี่ยเป็นไปตามคำสั่งของสคบปี 2558 นะครับโทษสำหรับผู้ขายทั่วไปนะครับจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทโทษสำหรับผู้ผลิตอย่างที่บอกนะครับ10ปีหรือปรับไม่เกิน1ล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ยังพบว่ามันยังขนาดโทษแรงนะ ติดคุกคนขายเนี่ยติดคุกส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ผลิตในประเทศหรอกครับนำเข้า เราก็ไปจับคนที่ผลิตเนี่ยลำบากแต่คนขายเนี่ยเราพบบ่อยนะก็มีการไปนะแต่โทษรุนแรงนะคนขาย5ปีปรับ 500,000 ไม่เกินนะ แต่ทำไมมันยังขายกันครึมครึมนะปรากฏว่าที่ไล่จับกันไปไม่ได้เนี่ยที่ไม่ขายในหน้าร้านเนี่ยในแพลตฟอร์ม Facebook Instagram Line Shopping นะครับ TikTok และ Twitter นะหรือ YouTube เนี่ยไม่พบว่าเป็นขายในโลกไอ้แพลตฟอร์มที่อะไรขายออนไลน์อย่าง Shopee หรือ Lazada เพราะมันขายอย่างนี้ มันก็เลยไปผิดลำบากนะสมมุติว่าขายใน Shopee หรือ Lazada รัฐบาลอาจจะไปบอก Shopee หรือ Lazada ได้ว่าถ้าทำธุรกิจในไทยต้องหยุดนะ แต่พอ Facebook คุณต้องติดต่อกับ Facebook นะคุณต้องติดต่อ Instagram คุณต้องติดต่อ Line คุณต้องติดต่อ TikTok ซึ่งเขาไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะ เพราะว่าที่ทำไมผมบอก Shopee กับ Lazada เขาฟังเพราะว่าเขาค้าขายมีโลจิสติกเนี่ยรัฐบาลไม่เอื้ออำนวยหรือว่าไม่ให้เขาปิดแพลตฟอร์มนี้ไปเลยนะเขาก็ขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ยอมเอาเข้าแต่ Facebook มันไม่ฟังเรา Instagram ไม่ฟังเรา Line มันก็ไม่ฟังเรานะครับร้านค้าใช้ คำการหลบเลี่ยงเช่น vape pod อะไรเงี้ย ที่พวกนี้จะไม่ใช้บอกว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าใช้ pod ส่วนใหญ่ใช้ pod นะเด็กๆรู้จักในนาม pod นะซึ่งก็ต้องเท่าทันนะครับอันนี้บอกว่าสถานะตามกฎหมายของเนี่ยแม้ว่าประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายเฉพาะที่เอาผิดแพลตฟอร์มโดยเฉพาะในฐานะผู้ร่วมกระทำผิดนะฮะหากไม่มีเจตนาแต่ก็จากการประชุมหลายๆ ครั้งในปี 2567 นะครับหลายหน่วยงานได้พิจารณาแนวทางบังคับใช้กฎหมายต่อแพลตฟอร์มที่ เพิกเฉยหรือไม่นำพานะครับจริงๆง่ายมากเพราะว่าอย่าง Facebook YouTube เนี่ยเวลาเราเป็นสื่อเนี่ยนะหรือว่าคนเนี่ยทั่วไปเนี่ย บอกว่าการเอาเรื่องแม้กระทั่งข่าวอาชญากรรมนะเอาคนที่อะไรถือปืนหรืออะไรเงี้ยมันปิดกั้นเลยแต่ทำไมถือไอ้ pod หรือถือไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเขาไม่ยอมปิดกั้นเขาไม่ยอมให้ความร่วมมือนะอันเนี้ยต้องประท้วงเขาด้วยต้องประท้วงต้อง report เขาด้วยพอ report มากๆเนี่ยนี่ตัวอย่างนะสสสไป report หรือคนไทยไป report เยอะๆเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้จะพิจารณาใหม่แต่ตอนเราก็เองก็ไม่เข้าใจเขาโลกของแพลตฟอร์มพวกนี้จะมีวิธีอย่างไรนะครับแนวทางปฏิบัติที่เริ่มนำใช้กันเนี่ยหากพบว่ามีแพลตฟอร์มออนไลน์ผู้ให้บริการขนส่งนะครับหรือผู้รับรู้เพิกเฉยต่อการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจะมีแนวทางดังนี้นะครับก็บอกว่าแจ้งเตือนไปยังเป็นลายลักษณ์อักษรในการให้ลบหรือระงับบัญชีผู้ขายนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าเราแจ้งเตือนไปเราลบยังไงอ่ะเพราะว่าเขาจดทะเบียนในต่างประเทศทีนี้ถ้า report กับแพลตฟอร์มอย่าง Facebook ผมยกอย่างนะฮะ Facebook เนี่ยเราในฐานะสื่อเนี่ยเป็นประจำ Facebook ปิดกั้นเราเพราะว่ามันเป็นคน report จริงบ้างเท็จบ้างปิดกั้นเลย นะหรือทำผิดกติกาเขาอาจจะต้องไปคุยกับแพลตฟอร์มพวกนี้ไม่ว่า Facebook หรือ YouTube เนี่ยบอกว่า เอ๊ะ ถ้ามีรูปหรือการจำหน่ายแบบนี้เนี่ยให้ปิดกั้นเลยได้ไหม ถ้าไม่ปิดกั้น เดี๋ยวจะปิดท่อ อันนี้ที่ผมบอกว่าบูรณาการเนี่ยคือไปขอที่กระทรวง DES ให้เขาเจรจาสคบเองไปเจรจาก็ไม่ฟังหรอกเพราะไม่มีอำนาจในการปิด กั้นของแพลตฟอร์มเหล่านี้แต่ DES เนี่ยเขามี ในการอำนาจในการที่จะเรียกมาแล้วก็ ปิดกั้นเสียถ้าคุณไม่ทำนะครับหากพบว่ากระทำผิดซ้ำเนี่ยเขาบอกว่าจะดำเนินการแจ้งสคบปปงกระทรวงดิจิทัลเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยกระทรวง DES นะครับเพื่อดำเนินการในคดีเรื่องการสนับสนุนการกระทำผิดเรื่องของการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าพิจารณาเอาผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำผิด ทางคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นะครับหากมีการเผยแพร่ข้อมูลตามกฎหมายอย่างนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าแพลตฟอร์มพวกนี้เขาก็หากินกับคนในบ้านเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมเสียประโยชน์หรอกถ้าเราเอาจริงเอาจังนะครับต้องบอกเนี่ย การป้องกันในสถานศึกษานะครับ ก็มีสำนักงานการศึกษากทมดำเนินการใน 7 มาตรการกับโรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้าเช่นเรื่องป้ายรถป้ายรณรงค์เข้าโรงเรียนในโรงเรียนนะครับบูรณาการในหลักสูตรการว่าบูรณาการในหลักสูตรคือสอนในหลักสูตรต่างๆเฝ้าระวังรอบๆสถานศึกษาไม่ให้มีร้านจำหน่ายไม่ให้มีอะไรคนมาขนส่งคัดกรองให้คำปรึกษานักเรียนที่กลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะอาจจะไปเจอแถวห้องน้ำส่วนใหญ่สูบเนี่ยในห้องน้ำหรือใกล้ๆนะฮะจัดกิจกรรมรณรงค์ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนนะไม่ใช่จริงๆเนี่ย ไม่ใช่แค่สถานศึกษาอย่างเดียวนะครับบ้านก็ต้องระวังด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ย เด็กเหล่านี้วัยรุ่นเนี่ยไม่สูบที่บ้านมาสูบที่โรงเรียนเพราะลอดสายหูลอดตาผู้ปกครองนะครับเขาจะไปอย่างนั้นนะการบังคับใช้กฎหมายเชิงรุกที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงพื้นที่จับกุมร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบตำรวจกระทรวงดิจิทัลนะครับร่วมกันตรวจร้านค้าแพลตฟอร์มออนไลน์การเฝ้าระวังผู้ขายบุหรี่นะมากกว่า309 รายใน 23 จังหวัดที่ผ่านมานะครับใน 6 แพลตฟอร์มหลักๆที่เราบอกแล้วนะครับเช่น Twitter Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับการขอหมายศาลปิดเว็บอันนี้ เป็นหน้าที่ของกระทรวง DE นะครับที่จะไปยื่นคำร้องบอกว่าไอ้นี่ฝ่าฝืนเราได้เตือนแล้วยังฝ่าฝืนอยู่ขอปิดเลย อำนาจมีเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเอาจริงเอาจังนะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็สามารถ ไปยึดทรัพย์ได้เพราะว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายเช่น การขายหรือส่งมอบนะ ทรัพย์สินเหล่านี้ที่ได้มาเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย ฟอกเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์ไปยึดทรัพย์ได้และต้องทำจริงๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็เพิกเฉยหรือว่าไปรอแบบรายย่อยไปไม่อยากยึดทรัพย์เล็กๆน้อยๆเจ้าหน้าที่ได้สินบนนำจับน้อย ต้องทำให้เห็นนะเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูอย่าไปรอยายใหญ่อย่างเดียวรายเล็กรายน้อยเอาให้หมดเลยผู้รับผิดชอบหลักนะครับในแผนควบคุมยาสูบคือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับภาคีร่วมก็มีมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่หรือสสสนะฮะแล้วก็สคบตำรวจไซเบอร์กระทรวง DES กระทรวง DS นะปปงศุลกากรศูนย์วิจัยต่างๆนะสถาบัน วิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับไอ้พวกนี้เขาจะเป็นหน่วยงานหลักในการที่รณรงค์บ้างในการที่จะไปปราบปรามเรื่องการกระทำผิดพวกนี้นะครับมาตรการควบคุม3ด้านหลักนะครับคือการบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นขึ้นนะครับลงพื้นที่ในการจับกุมผู้ขายต้นปีเราจะเห็นนะครับ สำนักนายกโดยเฉพาะโฆษกรัฐบาลก็ลงพื้นที่เองจะลงพื้นที่ไปจัดการอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับขอหมายศาลเพื่อปิดเว็บไซต์ผิดกฎหมายต้องทำให้เห็นและประกาศด้วยนะเพื่อเป็นตัวอย่างทำให้คนกลัวนะไม่อยากที่จะไปเปิดเว็บไซต์พวกนี้นะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินปปง.และยึดทรัพย์ ซึ่ง มีมาตรการไม่ได้ต้องให้เห็น action ถ้าเห็น action ว่าโอ้มีเหมือนเราไปยึดไอ้อะไรฮะยาเสพติดหรือยึดของผิดกฎหมายแล้วก็มาแถลงเผามันให้หมด ให้เห็นนะฮะ พอเห็นปั๊บคนจะกลัวไม่กล้าที่จะขายนะครับอันนี้ต้องทำจริงจังต้องกระตุ้นนะฮะไม่ใช่แบบว่ามีมาตรการแล้วเอาไปขู่เอาเงินใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้ไม่ได้ต้องทำจริงจังนะครับ อันที่2คืออัปเดตฐานข้อมูลและป้องกันเฝ้าระวังสร้างฐานข้อมูลร้านค้าแต่ละแพลตฟอร์มนะครับติดตามแนวโน้มของตลาดรูปแบบใหม่ๆราคาขายส่งต่อข้อมูลให้กับสคบเป็นระยะระยะ จริงๆไม่ใช่สคบส่งต่อข้อมูลให้หน่วยงานต่างๆนะครับการสื่อสารและสร้างกระแสจัดทำมีเดียแคมเปญระดับชาตินะครับผลิตข่าวอินโฟกราฟิกรณรงค์ทั่วประเทศร่วมกับกระทรวงศึกษาแต่และก็อื่นๆนะแต่ที่ผมบอกนะครับว่า เคยบอกมาตั้งแต่ต้นวิธีการสื่อสารเนี่ย เรายัง ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก too old คือแก่เกิน คนเรายังสื่อสารในแพลตฟอร์มเดิมๆนะก็คือออฟไลน์นะเราชินการทำป้ายอย่างนี้รุ่นเก่า เพราะเราต้องเข้าใจว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันขายกันเกลื่อน ในโลกออนไลน์ มันสร้างแรงจูงใจทำสีสันให้สวยเพราะฉะนั้นแคมเปญรณรงค์ก็ตามเนี่ยต้องไปเข้ากับแพลตฟอร์มพวกนี้ รณรงค์ตามแพลตฟอร์มพวกนี้เลยและก็ต้องจัดทำรูปแบบให้สวยให้ดึงดูดเหมือนกัน สู้กับเขาอย่าไปสู้ด้วยแพลตฟอร์มอื่นต้องสู้กับแพลตอะไรปอนต่อปอนแพลตฟอร์มต่อแพลตฟอร์มไปเลยตอนนี้ ต้องคุมเข้มในเรื่องของบริษัทขนส่งต่างๆเช่นไปรษณีย์ พวกโลจิสติกอื่นๆเนี่ยต้องไม่รับต้องเอ็กซเรย์ก่อนว่าเป็นอะไร ต้องผ่านอยู่ในกล่องเปิดให้ดูดิ ก่อนจะส่งนะถ้าเป็น pod หรือว่าเป็นพวกนี้ไม่รับส่งเพราะถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะครับหากตรวจสอบพบจะตรวจสอบย้อนหลังไปด้วยว่าไปยังไงตอนนี้ไปรษณีย์หรือว่าโลจิสติกยังส่งไปที่บ้านต่างๆอยู่นะ ที่เป็นข่าวมาเนี่ยครับออกแนวปฏิบัติให้พนักงานตรวจสอบพัสดุอันนี้ที่ผมบอกเนี่ย ต้องเช่นต้องนั่นเลยต้องสแกนต้องอะไรเลยมีอยู่แล้วแต่ต้องทำไม่ใช่เอาแค่แบบว่าไอ้บริษัทโลจิสติกเล็กๆต่างๆเนี่ยตามห้องแถวเนี่ยส่วนใหญ่รับหมดเพื่อจะเอาค่าธรรมเนียมในการขนส่งแต่ไม่รู้ว่าของนั้นผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายบางทีเนี่ยส่งยาเสพติดอย่างอื่นไปด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องเข้มข้นขึ้นนะครับ โรงเรียนและเยาวชนอย่างเนี้ยกทม.เขาก็ดำเนินการเข้มข้นใน7มาตรการอย่างที่บอกนะฮะ50 เขตเป็นนโยบายในเป็นลายลักษณ์อักษรการทำงานภายในโรงเรียนพื้นที่โรงเรียนเขตปลอดบุหรี่ไฟฟ้าสอดแทรกในวิชาเรียนกิจกรรมร่วมรณรงค์สร้างสรรค์ต่างๆนะคัดกรองและก็ทำงานร่วมกับชุมชน ทีนี้ พอ7มาตรการเหล่านี้เนี่ยเราเห็นแล้วทำแล้วมันไม่ประสบผลต้องทบทวนและหาจุดอ่อนว่าทำไมทำไม่ได้ผลนะครับเพื่อจะแก้ไขไม่ใช่มี7มาตรการและ7มาตรการนี้ไปจนตายไม่เอานะหรือว่าไปจนแบบทำอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติไม่เอาเมื่อไม่ได้ผลไม่ได้ลดลงอย่าง ตามเป้าหมายหรือว่ามันไม่สามารถเก็บได้หมดเนี่ยต้องเพิ่มมาตรการหรือทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับแนวทางเพิ่มเติมก็บอกว่าต้องตั้งฐานข้อมูลกลางที่รวบรวมกันทั้งหมดนะฮะหน่วยงานทุกคนเห็นร่วมกันเพื่อจะรู้ว่าเขาทำกันยังไงแล้วมีจุดไหนนะครับเชื่อมโยง กับหน่วยงานขนส่งเช่นไปรษณีย์เรื่องของภาคเอกชนนะครับประสานงานระหว่างสคบกระทรวง DES นะฮะปปงกระทรวงศึกษาตำรวจ ไซเบอร์นะครับมีข้อมูลในการบรรจุเนื้อหาบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆเนี่ยถ้าเราประสานงานแล้วข้อมูลต้องเป็นข้อมูลกลางทุกคนเข้าถึงได้หมด และมันเห็น จริงๆ เอางี้ตอนนี้ผมชื่นชมกทม.เขานะที่เขามีที่ตั้งแต่ผู้ว่าชัชชาติขึ้นมาเป็นเนี่ยเขามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Traffy Fondue นะตอนนี้หลายจังหวัดนะเช่นเชียงใหม่ก็เอาไปใช้หลายที่เขาไปใช้ Traffy Fondue นะเอาเนี้ยเข้าไปแจ้งเบาะแสมีการค้าขายในแพลตฟอร์มอย่างนี้ อยู่ตรงไหนนะ คือคนเนี่ยไม่มั่นใจใน ราชการว่าแจ้งเบาะแสแล้วจะเดือดร้อนไหมแต่ Traffy Fondue เนี่ยมันจะเห็นกันประจานกันเลยว่าเฮ้ยสรุปสุดท้ายเนี่ยทำไมแจ้งและไม่ปฏิบัตินะครับต้องบอกว่าเรื่องการสื่อสารนี่เป็นเรื่องสำคัญที่ผมบอกนะครับแคมเปญระดับชาติร่วมกันป้องกันเยาวชนจากบุหรี่เช่นอินโฟกราฟิกที่บอกนะคลิปวิดีโอต่างๆแต่ต้องทำแบบรุ่นใหม่นะ เพราะเราต้องเข้าใจด้วยว่าเวลาการทำสำหรับ สื่อสารให้ตรงกลุ่มเขาเรียกสื่อสารให้ตรงกลุ่มนะครับว่าถ้าเราป้องกันคน Gen X ต้องสื่อสารแพลตฟอร์มออฟไลน์ออนไลน์บ้างเดี๋ยวนี้คน Gen X ก็มีออนไลน์ด้วยนะครับถ้าไปสื่อสารสำหรับคน Gen Y Gen Z หรือ Gen Alpha ต้องไปรูปแบบออนไลน์ในแพลตฟอร์มที่เขาใช้นะอย่าไปนอกแพลตฟอร์มคน Gen X ไปทำแพลตฟอร์มที่ตัวเองถนัดไม่เอานะต้องรู้ว่าแพลตฟอร์มแล้วก็ เรียกเด็กๆเนี่ยมาช่วยทำหรือจ้างเขามาทำนะโลกของเขาภาษาของเขาในการสื่อสารเขาจะเข้าใจกันเองนะครับก็มีองค์การอนามัยโลกรณรงค์ต่างๆเนี่ยอุตสาหกรรมเรื่องบุหรี่ทุกอย่างก็ต้องร่วมมือกับเขาหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของจะจัดการอย่างไรกับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นของผิดกฎหมายหวังว่าการจัดเหล่านี้จะทำให้รณรงค์และป้องกันเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเพราะมันทำความเสียหายกับสุขภาพของคนและทำความเสียหายกับเศรษฐกิจของประเทศนี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ